สายหน่อยสายหน่อยหมุนมือหมุนมือ หมุนมือ
โอ้ยโอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว อ่าอ่าอ่า
เออ เออมีท่าใหม่เว้ย เออ
แม่ จ้า
ยิกยักยิกยักเออ
อ่าอ่า
มันเป็นมัน ซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันไม่ได้ร้องไห้เลยหน่อย
โอ้สองปีเนี่ยมันดื้อปานนี้เลยว่ะ โอ้ท่ามันเยอะเว้ย เออเออ จ้า แม่แม่ดูจะโดนเตานั่นน่ะ
โอ้ยอยู่ในนั้นมีหมดนั่นแหละเพราะว่าเขา
นั่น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 
เปิดเน็ต เอาสายตูดหน่อยสายตูดสายตูด
<laughs> อ๋อนัก
หมุนหน่อยหมุนมือหมุนมือ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะสายตูดโอ้
เออ
บัดนี้อันมันสิไปเล่นอยู่บ่อีกบ่
มีมือบ้านผมมีเงินเลยบ้านมีเงินกับบ้าน
มันมันบ่ไปหาเงินเลยบ่ เดี๋ยวบ่เคย
มีเงินนั้นเขาเอาเงินให้
ตายตายตาย เหนื่อยแล้วเหรอลูก
ได้ก่อนแล้วก็ไปคืน
แต่ก่อนนั้นคนมักมันน่ะมักแต่แม่ แม่แม่เลือกคนมีเงินเนาะบ่เนาะบ่ได้เบิ่งสังขารลูกตัวเอง เอาแต่คนมีเงิน แต่ที่หันมันเฮาบ่ได้ให้ผัวให้